สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกๆคน ทักทายทักทายค่ะทักทายกับบรรยากาศค่ำๆทางเยอรมันเนาะค่ะ ประมาณสี่ห้าโมงแลงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ถ้าเป็นอันทักทายค่ำจักหน่อยสิเป็นเวลาสี่หรือว่าห้าโมงแลงของประเทศเยอรมันเนาะค่ะเนาะ อันทางบ้านเราก็สิสี่ห้าทุ่มไปแล้วล่ะ อาจสิดึกแหน่จักหน่อย คลิปนี้ผู้ดีเถื่อน ขอโทษเด้อค่ะเด้อ ขอโทษที่บ่ได้กลับไปตอบคอมเมนต์คลิปที่ผ่านๆมา หรือว่าผู้ใดเข้ามา เข้ามาบ้าน เข้ามาบ้านของผู้ดีเถื่อนแล้วผู้ดีเถื่อนบ่ทันได้อั่นกลับไปตอบคอมเมนต์ เดี๋ยวว่าผู้ดีอั่นเดี๋ยวผู้ดีเถื่อนมีเวลาว่างสิกลับไปตอบคอมเมนต์เด้อค่ะ ผู้ดีเถื่อนเป็นคนที่บ่หยิ่งเนี่ยค่ะ ไม่ได้หยิ่ง ใจดีค่ะ ใจดี ใจดีกับทุกๆคน แล้วก็ดีใจ ดีใจกับบักคักเลยที่ที่มีคนเข้ามาเว้ามาหาแต่อั่นผู้ดีเถื่อนเข้ามาทักทายมาฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่ผู้ดีเถื่อนเว้า ผู้ดีเถื่อนดีใจไหมค่ะ เหมือนคนอั่นมักเว้าแล้วก็มีคนมักฟังนี่ล่ะ ผู้ดีเถื่อนมักแบบนี้ ขอบคุณ ขอบคุณทีมงานหอบสาดของผู้ดีเถื่อนที่ต้อนรับแขก ผู้ดีเถื่อนเข้าไปอ่านคอมเมนต์เห็นทีมงานหอบสาดผู้ดีเถื่อนเข้าไปตอบคอมเมนต์แทนผู้ดีเถื่อนทักทายญาติๆแขกของผู้ดีเถื่อน ผู้ดีเถื่อนดีใจหลายแหม มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ลูกค้าหลาย ผู้ดีเถื่อนเลยบ่มีเวลามาเว้าอิหยังปานใด กะ โอ๊ย สิบอกว่าจั่งใดล่ะ <laughs> มื้อนี้งานหลายอีหลีค่ะ งานหลายมีเวลาก็แวบเข้ามาเนาะค่ะ อยากเห็นพี่เห็นน้อง อั่น ผู้ดีเถื่อนมีความในใจอยากสิบอกว่า คลิปหน้าหลังจากคลิปนี้ไปแล้ว ผู้ดีเถื่อนนั่นสิเว้าเรื่องชีวิตของผู้ดีเถื่อนตอนที่ ตอนที่อยู่ไทยของปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ผู้ดีเถื่อนได้มีโอกาสช่วยคุณลุงคนหนึ่ง ผู้ดีเถื่อนสิเอิ้นเพิ่นว่าคุณลุงส้มโอเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเลาขายส้มโอเป็นอาชีพ คุณลุงคนนี้ผู้ดีเถื่อนได้ ได้พาเลาไปหาหมอ ได้ไปเซ็นเป็นญาติให้เลา ได้ไปเดินเรื่องกับโรงพยาบาล ได้ไปคุย ได้ไปปรึกษากับคุณหมอ ทุกทุกอย่าง เพราะว่าคุณลุงคนนี้เลาเป็นโรคมะเร็งเนาะค่ะ มะเร็งระยะสุดท้าย ผู้ดี อั่น เถื่อน ผู้ดีเถื่อนได้มีโอกาสไปช่วยเลาแหมค่ะ ได้มีโอกาสไปช่วยเลาโดยแบบเต็มที่เลย เต็มที่ที่ของผู้ดีเถื่อนที่สิเฮ็ดได้ ผู้ดีเถื่อนสิเว้าให้ฟังว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด คุณลุงคนนี้ คุณลุงส้มโอน่ะ เลาบอกว่าเลาบ่มีญาติบ่มีหยัง เลาอยู่คนเดียว เลามาเช่าห้อง อั่น ห้อง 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 ห้องพักที่ว่าผู้ดีเถื่อน อั่น ได้ย้ายร้านจากร้านเก่ามาอยู่ร้านใหม่เนาะค่ะเนาะพอแต่ได้มาอยู่ร้านใหม่แล้วเลามาอยู่อั่นเป็นแปดปีเก้าปีพู้นเดะค่ะหรือเกือบสิสิบปีพู้นล่ะแต่คนในหอบ่มีผู้ใดเว้ากับเลาเลยเพราะว่าเลาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงฉันมั่นใจฉันมีเงินฉันบ่งึดฉันบ่ง้อฉันบ่ขอความอาศัยฉันบ่ขอความอั่นช่วยเหลือจากไผใดๆทั้งสิ้นประมาณนี้นะค่ะพอแต่มาเจอผู้ดีเถื่อนแล้วก็หลังจากเหตุการณ์ที่ผู้ดีเถื่อนสิเว้าให้ฟังนี่ความคิดและทัศนคติของเลาก็เปลี่ยนไปผู้ดีเถื่อนบ่ได้มาเว้าว่าผู้ดีเถื่อนเป็นคนดีเป็นนักบุญที่ว่าเฮ็ดให้ไปพาคนนั้นคนนี้ไปโรงบาลผู้ดีเถื่อนบ่ได้ประทับใจดอกค่ะผู้ดีเถื่อนประทับใจตรงที่ว่าผู้ดีเถื่อนสามารถละลายพฤติกรรมสามารถเฮ็ดให้คนคนหนึ่งซึ่งคิดว่าตัวเองเป็นเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลได้มาเปลี่ยนความคิดได้มาเปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะเด้อเดี๋ยวเอาไว้ฟังเอาไว้ลุ้นกันต่อไปในอั่นในคลิปต่อไปผู้ดีเถื่อนสิเว้าให้ฟังว่าเป็นไปจั่งใดคลิปนี้อาจสิยาวแหน่คลิปเรื่องอั่นพ่อใหญ่ส้มโอนี่ล่ะค่ะอาจสิยาวแหน่อาจสิมีสาม อี พี หรือว่าสี่ อี พี เนาะค่ะเนาะผู้ดีเถื่อนก็อยากสิเว้าให้ฟังอันแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่หอบสาดมาฟังแหมหอบสาดมานั่ง <laughs> หอบสาดมานั่งฟังผู้ดีเถื่อนแหมปากแปะๆเว้าแว่ๆ ผู้ดีเถื่อนดีใจเด้อค่ะเด้อดีดีใจบักคักเลยดีใจหลายดีใจหลายอีหลีดีใจหลายอีหลีรู้สึกมื้อหนึ่งเป็นไปได้ผู้ดีเถื่อนสิเฮ็ดคลิปขอบคุณผู้ดีเถื่อนน่ะดีใจที่อยู่ๆเฮ็ดคลิปแล้วมีคนมาติดตามตั้งว่าร้อยกว่าแหมพี่น้องผู้ดีเถื่อนคาดหวังไว้แค่สี่สิบห้าสิบคนประมาณนี้นะคะผู้ดีเถื่อนบ่เคยคาดหวังแล้วก็บ่คิดเลยว่าสิมีผู้ดีเถื่อนลงคลิปไปเจ็ดมื้อแปดมื้อมีคนติดตามร้อยกว่าคนโอ้หัวใจน้อยๆดีใจคักเลยค่ะขอบคุณขอบคุณอีหลีขอบคุณอีหลีค่ะท้ายคลิปก็สิเป็นชีวิตประจำวันของมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้ผู้ดีเถื่อนนั่นบ่ได้มีเวลาเพราะว่าลูกค้าเพิ่นโทรมาสั่งของหลายผู้ดีเถื่อนก็ไปซื้อของมาเพิ่มเนาะค่ะเนาะไปซื้อของฉุกเฉินมาเพิ่มให้ลูกค้าเพิ่นมาสั่งอันแล้วก็อันสิเป็นภาพบรรยากาศเก็บบรรยากาศของบรรยากาศมื้อเช้านี้ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะส่วนคลิปที่ว่าผู้ดีเถื่อนพาพ่อใหญ่อั่นส้มโอพาคุณลุงส้มโอไปหาหมอนั่นคลิปต่อไปใครอยากฟังบวกหนึ่งเข้ามาเพิ่นน่ะเออ ซุแม่นเนาะโอ๊ยเอาเอาเอาสำหรับอัน อันนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะรักษาสุขภาพรักษาระยะห่างเด้อค่ะเด้อรักษาระยะห่าง ดูแลตัวเอง เป็นหยังมามันสิยากเสียเวลาบ่พอเสียเงินอีกเนาะค่ะเนาะรักษาระยะห่างใส่แมสทุกครั้งที่มีโอกาสได้ออกไปข้างนอกเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย